ใหญ่ยาวไม่ได้แปลว่าอึด ถ้าจะพูดถึงสุดยอดอาวุธของรถถังก็คงต้องยกให้เป็นปืนใหญ่รถถังทั้งใหญ่และยาวและดูทรงพลังด้วยอำนาจการยิงแบบไร้เทียมทาน แต่มันก็มีข้อจำกัดอยู่ด้วยเช่นกัน นั่นคืออายุลำกล้องปืนหรือ barrel life โดยอายุลำกล้องปืนจะถูกวัดแบบ equivalent full charge ซึ่งเป็นการนับรวมความเสียหายของลำกล้องปืนจากปัจจัยหลัก สาม อย่างทั้งความร้อนแรงดัน และการกัดกร่อนจากก๊าซดินปืนเพราะทุกครั้งที่ยิงกระสุนออกไปอุณหภูมิในรังเพลิงจะสูงถึงหลายพันองศาทำให้เกิดการกัดกร่อนจากความร้อน thermal erosion ส่งผลให้พื้นผิวลำกล้องค่อยๆเสียหายและความแม่นยำจะลดลงเรื่อยๆและเมื่อถึงจุดหนึ่งลำกล้องปืนใหญ่ก็จะพังเสียหายและต้องเปลี่ยนลำกล้องใหม่โดยปกติแล้วปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้ามิลลิเมตรที่ใช้ในรถถังหลักสมัยใหม่ถูกออกแบบให้มีการใช้งานที่แตกต่างกันออกไปซึ่งจะมีอายุการใช้งานเฉลี่ยอยู่ในช่วงหลายร้อยนัดจนถึงหลักพันนัดขึ้นอยู่กับสภาพของโลหะและชนิดของกระสุนที่ยิงแต่จากกรณีปืนใหญ่ของ วี ที สี่ พังในสงครามชายแดนไทยกัมพูชาที่ปรากฏตามสื่อต่างๆสันนิษฐานว่าอาจเกิดจากการยิงกระสุนปืนใหญ่อย่างต่อเนื่องจนลำกล้องปืนใหญ่ระเบิดวัสดุโลหะลำกล้องรถถังคุณภาพต่ำและความบกพร่องของกระสุนที่ยิงอ้างอิงจากรายงานของสื่อต่างๆอย่างไรก็ดีเรื่องนี้ต้องรอคำชี้แจงจากกองทัพไทยอย่างเป็นทางการอีกครั้งเรื่องนี้สอนให้เห็นว่าใหญ่ยาวอย่างเดียวไม่พอต้องอึดถึกทนใส่ไม่ยั้งด้วย